สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับช่องเรือโยง Channel วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่โค้งเอส ซึ่งเป็นโค้งหนึ่งที่อันตรายพอสมควรครับสำหรับการทำเรือโยง วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่แม่น้ำป่าสักครับ เป็นการวิ่งทวนแม่น้ำป่าสักครับ ปกติโค้งนี้ถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะไม่มีอะไรมากครับแต่ช่วงนี้เป็นฤดูน้ำหลาก ซึ่งจะไม่ใช่โค้งใหญ่เหมือนกับโค้งวังน้ำวนแต่ก็เป็นโค้งหนึ่งที่มีความสำคัญและมีอันตรายพอสมควรครับ เรามาชมกันครับว่าเรือพ่วงนี้จะผ่านโค้งนี้ไปได้ด้วยดีหรือไม่ เรือพี่ก็ค่อยๆเข้าโค้งมาครับเสียงเทอร์โบ ลังสนั่นหวั่นไหวกัน มากันพ่วงใหญ่กันนะครับเป็นบรรทุก โป๊ะมาประมาณ3โป๊ะเข้าวันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลากครับโป๊ะจะลดลงครับบางทีก็ใช้2โป๊ะ3โป๊ะ ไม่ได้มากัน4โป๊ะเหมือนกับช่วงหน้าแล้งครับ เพื่อความปลอดภัยของ สินค้าครับเพราะว่าฤดูน้ำหลากอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเหมือนกับเมื่อวานนี้ครับ ที่ท่าวัดพนัญเชิง เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ มาชมกันครับว่าพ่วงของเราจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมครับ ค่อยๆเข้าโค้งกันครับเสียงเครื่องเทอร์โบลั่นๆพี่น้อง โค้งแม่น้ำป่าสักตอนนี้มีแต่เสียงเครื่องเทอร์โบครับโอ้ มีตีออกไปทางคนละฝั่งครับหัวเราเริ่มแตกไปคนละฝั่งครับซ้ายขวา โอ้ฝั่งขวาเริ่มหมุนซ้ายนี่ครับหมุนซ้ายขวาซ้ายขวาครับ ฝั่งซ้ายก็แยกออกมาครับฝั่งขวามีตะกุยกระจายน้ำนิดน้อยครับโอ้เสียงเทอร์โบลั่นๆครับพี่น้องโอ้หมุนซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห เรือเริ่มตีแบกไปคนละทิศคนละทางแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีผ่อนครับเร่งสุดๆครับเพื่อที่วิ่งทวนแม่น้ำป่าสักครับ เพื่อจะไปอำเภอนครหลวง ตอนนี้โป๊ะของเราก็กำลังจะโผล่มาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เรือของเราก็ กางบรรจงเข้าโป๊ะอย่างสวยงามครับ มีเรือแปลกๆมาหนึ่งลำครับน่าจะเป็นเรือทะเลครับมาหนึ่งลำ โป๊ะเราโผล่มาแล้วครับท่านผู้ชม จะผ่านโป๊ะนี้ไปได้หรือไม่ครับเรามาชมกัน วิ่งทวนกระแสแม่น้ำป่าสักครับถึงว่าเชี่ยวถึงไม่เชี่ยวแต่ก็ไม่มากเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาครับซึ่งเชี่ยวมากกว่าครับ แม่น้ำป่าสักของเราก็หมุนวนกันไปครับ โป๊ะเราเริ่มโผล่มาแล้วครับโอ้เรือเริ่มบิดตัวไปมาครับ เพื่อที่จะตะกุยตะกายน้ำ ลากโป๊ะทวนน้ำครับ ฝืนกดแรงฟิสิกส์กันมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้โป๊ะของเราทำไม เดินดิ่งไปอย่างนั้นครับไม่ม้วนครับโป๊ะนี้ โป๊ะของเราปกติต้องม้วนเข้าไปหาแม่น้ำครับ พี่คัดไทยของเราเป็นไงบ้างครับโอ้พี่คัดไทยของเราใช้หัวชนครับเหมือนหน้าแล้งครับต้องมีเชือก หน้าฝนหลากต้องใช้หัวชนอย่างเดียวครับกับสีข้างเข้าสีครับ โอ้โหโป๊ะเราเป็นไงบ้างครับทำไมโป๊ะของเราเดินเป็นเส้นตรงไปอย่างนั้น ปกติต้องม้วนไปตามแม่น้ำครับวันนี้ทำไมไม่ม้วนมาท่าทางแปลกๆแล้วครับท่านผู้ชม จะเกิดอะไรขึ้นกับโป๊ะนี้เราก็มาชมกันครับ จับตาดูอย่ากระพริบตาเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมโอ้โหพี่กระไทยของเราใส่สีข้างดันเข้าไปครับ ไม่ได้ใช้เชือกเหมือนกับหน้าแล้ง โอ้โหโป๊ะของเราโอ้โหฝั่งนั้นเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม ควันท่วมอีกแล้วครับโอ้เสียดายจังครับไม่ได้ไปถ่ายฝั่งนั้น ควันเริ่มท่วมอีกแล้วฝั่งนั้น โป๊ะของเราวันนี้แปลกมากครับมาแปลกมาก โป๊ะของเรามาเป็นเส้นตรงครับไม่ได้ม้วนไปกับกระแสน้ำเหมือนกับอย่างที่เคย ฝั่งนั้นน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างครับท่านผู้ชม ควันเลยมาถึงทางนี้ เสียงลั่นมาข้ามฟากมาเลยทีเดียวน่าจะเกิดความสับสนวุ่นวายกันมากครับโอ้โหยังกับภูเขาไฟระเบิดกันเลยทีเดียวโอ้โหสองลำครับท่านผู้ชมควันเริ่มแตก ผมว่าต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่ๆเพราะว่าโป๊ะของเรานี่เริ่มจะไม่ม้วนไปตามกระแสแม่น้ำป่าสักครับเริ่มจะไปเป็นเส้นตรง มุ่งหน้าเข้าหาตลิ่งเลยทีเดียว หรือว่าเรือลำนี้จะเกิดมีปัญหาอะไรสักอย่างครับโอ้โหเครื่องลั่นสนั่นหวั่นไหวครับท่านผู้ชม วันนี้โอ้โหยังไม่หยุดครับมาเกือบครึ่งนาทีแล้ว รู้สึกได้ถึงฝั่งนี้กันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมถ้าไปถ่ายฝั่งนั้นได้น่าจะเป็นคลิปที่มัน เลยทีเดียวครับ เสียดายครับที่เราไม่ได้ไปฝั่งนั้นโอ้โหโอ้โหเราโอ้โหห่างจาก ตลิ่งไม่เกิน5 เมตรท่านผู้ชม มุ่งตรงเข้าหาฝั่งอย่างเดียวครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้เราไม่มีทีท่าว่าจะม้วนไปตามแม่น้ำป่าสักครับ โอ้ชนไหมครับท่านผู้ชมรอดหรือไม่รอดครับผมรอดหรือไม่ครับผมว่าไม่น่ารอดครับโอ้นี้เริ่มจะพุ่งเข้าฝั่งเลยครับ โอ้เรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อยครับท่านผู้ชมเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับโอ้โหเป็นไงครับชนไหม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  ชนไหมพี่น้องโอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชมชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้โป๊ะของเรา กระแทกเข้ากับฝั่งเสียงดังสนั่นครับนาทีที่4กว่าๆครับเกือบ5 นาทีโอ้โหตอนนี้เกิดความวุ่นวายกันนะครับผู้ชมข้างหน้าก็ควันข้างหลังก็ควันครับข้างหน้าก็ดึงกันสนั่นหวั่นไหวพี่คัดท้ายของเราก็ต้องทำงานนะครับพ่วงนี้ โอ้โหพี่คัดท้ายของเราต้องออกแรงอย่างนะครับปกติพี่มาอย่างสบายสบาย โอ้โหเริ่มออกอาการนะครับพี่คัดท้ายครับโอ้โหงานเข้าพี่คัดท้ายครับเรื่องนี้ ผมว่าจบงานนี้น่าจะมีการว่างเล็กน้อยครับโอ้โหงานเข้าพี่คัดท้ายครับท่านผู้ชม พี่คัดท้ายของเราเครื่องลั่นสนั่นหวั่นไหวครับท่านผู้ชมตอนนี้ใช้หัวกับสีข้างดันอย่างนี้ครับจะรอดหรือไม่รอดครับโอ้โห เรือโป๊ะนี้มีปัญหาจริงๆครับมีปัญหาตั้งแต่ทีแรกแล้ว มีปัญหาตั้งแต่เป็นเส้นตรงมาเลยครับไม่ม้วนตามแม่น้ำโอ้โหรอดหรือไม่รอดครับท่านผู้ชมไหวไม่ไหวครับโอ้โหไหวหรือไม่ไหวโอ้โห โอ้โห โป๊ะของเราเริ่มโอ้โหเริ่มออกจากฝั่งนะครับโอ้โหพี่คาไตของเราดันเต็มที่ครับดันจนโป๊ะออกจากฝั่งได้แล้วครับพี่น้อง ดีนะครับที่เรือโป๊ะนี้ไม่คว่ำครับ กระแทกเล็กน้อยครับ แต่ก็เสียหายพอสมควรครับ เสียงดังได้ยินถึงนี่เลยทีเดียวครับท่านผู้ชม โอ้โหโป๊ะนี้ จบไม่สวยครับ มีการกระแทกฝั่งเล็กน้อยครับท่านผู้ชมเกือบเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอีกครั้งครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ผ่านไปได้ด้วยดีครับ โอ้โหมีเสียวเล็กน้อยถึงปานกลางครับ ส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ